นะฮะใครเข้ามาแล้วก็แบบกดแชร์ไปนิดนึงนะเดี๋ยวน้องนนท์จะแบบว่า
เริ่มนะทุกคน
ได้ครับผม
น้องนนท์ครับงานวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมก็เอ่อเพิ่งเปิด flagship store แห่งใหม่ของ Jaspal นะครับ ก็มีทุกอย่างครบถ้วนมากๆนะครับ แล้วก็ดีไซน์ก็สวยมากๆเลย ขนาดตัวดีไซเนอร์ที่เป็นออกแบบข้างในก็บินมาวันนี้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นเกียรติมากๆครับ
อืมได้เดินชมแล้วชอบตรงไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ชอบอะไรอ่าชอบอะไร
อ่าส่วนตัวผมจะชอบ Home and Lifestyle ครับ เพราะว่ามันแปลกใหม่ดี
อ่า
เพราะว่าเวลานึกถึง Jaspal เราก็จะนึกถึงเสื้อผ้าเนาะแต่
จ้ะ
อืม
พอมันมีโซนใหม่มาด้วยมันก็เลยมันอ่าโดดเด่นสำหรับเรา
อืมอืมอืม
ดีไซน์เราดีไซน์แบบว่าเป็นที่ที่เราชื่นชอบเลยไหมคะ
อะไรนะครับ
หมายถึงว่าดีไซน์ที่เราชื่นชอบเลยไหมคะ
เป็นดีไซน์ที่เราชื่นชอบเลยไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับอย่าง
เออ โซนโซนใหม่คือโซน home ไหมนะจะจะปาจะ
โฮ Home Home and Lifestyle ครับ
อ่
My
ก็จะอยู่
า
Lifestyle
อีกอีกฝั่งหนึ่งครับผม
ค่ะอ่าก็เรียกว่าใครชอบอะไรก็มาดูที่ Just Found ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใครชอบอะไรอ่าถ้าเสื้อผ้าของ Jaspal ก็แน่นอนอยู่แล้วคุณภาพอยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ใครที่กำลังหาของตกแต่งบ้านนะครับ น่ารักน่ารักหรือว่ามีสไตล์นะครับ ก็อย่าลืมมาที่ Jaspal นะ
เมื่อกี้ไปเดินดูมีเล็งๆอะไรไว้บ้างไหมคะ
จ้า
อ่าก็จะมีหมอนครับแล้วก็
อ่า
อืม
หมอนเหรอ
หมอน
มีมีมีจะ
หมอนคู่หรือเปล่า
ถ้า ถ้าถ้าซื้อ <laughs> ถ้าซื้อไปให้น่าจะซื้อจานไปให้ครับผม
อ๋อทำไมอะทำไมลูก
ทำไมถึงเป็นจานคะ
อ่า อะไรนะครับ
ทำไมต้องเป็นจาน
ทำไมถึงเป็นจาน
ผมไม่มีมุกใดๆนะ
แค่เขาชอบจาน
พี่พี่เขาชอบจานหรือว่ายังไง
อ่าครับผม
พี่เขาชอบจาน
ใช่ใช่ครับลายน่ารักน่ารักครับผม
อ่า อ่า
อ๋อแสดงว่าดูไว้ให้แล้วด้วยใช่ไหมคะของขวัญวันนี้
ครับผมใช่ครับ
<laughs> อ่าน้องนนท์น้องนนท์เมื่อวานแม่แอฟให้สัมภาษณ์ครั้งแรกมีโอกาสได้เข้าไปชมด้วยเนาะ
ครับผม
เอ๊ะ
<laughs>
เห็นเขามาชมไลฟ์สด
เออ
เห็นนะมีคน
โป๊ะ
โป๊ะนะโป๊ะนะ
เห็น มีคนเห็นนะ
โป๊ะเลย
เออ
เราดูตั้งแต่แรกเลยไหมคะนนท์
ครับผม อะไรนะครับ
ดูตั้งแต่แรกเลยไหมคะตั้งแต่
รู้รู้ตั้งแต่
ดู
หมายถึงว่าดูกดดู
แรกไหม อ๋อ
ดูไลฟ์สด
อ๋อเราเราเข้าไปดูตอนกลางๆแล้วครับแต่ว่าแต่ว่าก็ก็ก็พอเสร็จปุ๊บเราก็กลับไปดูตั้งแต่แรกใหม่ครับผม
อืม
อ๋อ
ใช่
ตอนดูแล้วหน้าเป็นยังไงคะยิ้มแบบฟินไหม
ก็นิดนิดนึงครับ
เออ
อันนี้อันนี้คือเราตั้งใจ <laughs> อันนี้คือเราตั้งใจอยากดูไลฟ์สดเลยใช่ไหมฟังแบบ
ยิ้มอย่างนี้แหละครับ
real time เลยใช่ไหมคะ
คือคือสุดท้ายแล้วเรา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 มีคุยกันก่อนไปนะแต่แต่สุดท้ายเราเราก็ไม่ได้ดูรายรายละเอียดหรอกว่าว่า
อืม
อืม
จริง ๆ แล้วทุกคำพูดของของพี่เขาจะเป็นยังไงบ้าง
อืม
เราก็คือเรามันมันไม่ควรจะมีสคริปต์เนาะอะไรแบบเนี้ยเออเราก็แ
อืม
อืม
ต่เราแค่อยากเข้าไปดูเฉยๆแล้วก็อยากอยากรู้ว่าเอออ่าพี่พี่ก็ตอบยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
อืม
เผลอเผลอยิ้มไปกี่ที
อะไรนะครับ
เฮ้ย
เผลอยิ้มไปกี่ที
พอยิบไปกี่ที
อ๋อตลอดคลิปครับผม
อ่า
อ้าวเดี๋ยวก่อนดูดูกดดูกี่รอบค่ะนนนนดูกี่รอบ
โอ้ยรอบเดียวก็พอแล้ว
ดู ดู
จริงๆก่อนที่เราจะเข้าไปดูหรือว่าจะรู้ว่าพี่แอฟจะสัมเราตื่นเต้นไหมว่าเขาจะตอบว่าอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าอย่างอย่างที่ทุกคนรู้เนาะพี่พี่แอฟเวลาเขาจะตอบอะไรเขาเขาค่อนข้างเอ่อเขาค่อนข้างเก่งในในในการตอบ
เออ เออ ค่ะ
อืม
สัมภาษณ์อยู่แล้วครับก็เลยไม่ได้ห่วงแล้วโอ้ยประสบการณ์พี่เขาเยอะกว่าผมอีก
เออ เอออย่างมีช่วงหนึ่งที่พี่แอฟเขาให้สัมภาษณ์ว่าตอนที่หนูบอกว่าเรื่องติด
แล้ว
ติดจรวด
จรวดอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขาก็แอบกรี๊ดเหมือนกัน
ครับ ก็อย่างที่ผมบอกถ้าถ้าเกิดพี่ๆทุกคนก็น่าจะเห็นว่าผมก็พูดไปแต่ว่าก็ยังไม่ได้บอกพี่เขาหรอกว่าผมจะพูดอะไรยังไงครับผม
อ่า เออเออหลังไมค์หลังจากวันนั้นที่น้องนนท์พูดคำว่าติดจรวดไปพี่แอฟเขามาแซวอะไรหลังกัน
แล้วแล้ว
เขาก็ไม่ได้แซวก็ไม่ได้แซวครับ
เอง เออเออ
แล้วแล้วมีคำพูดไหนของพี่แอฟเมื่อวานที่มันทำให้เรากรี๊ดเหมือนแอฟบ้าง
ผมคือ กรี๊ดเหรอครับ
ที่ฟังแล้วแบบ
เออ
เออฟังแล้วแบบยิ้มหน้าบานอะไรอย่างงี้
แอบกรี๊ดในใจ ยิ้ม
เออผมว่าไม่ไม่ไม่นะครับเพราะว่าพี่พี่เขาตอบค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่มากๆเนาะแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ผมเข้าใจอยู่แล้วแหละว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นคือเหมือนกับพอหมายถึงชีวิตเรานะทั้งทั้งสองคนก็จะมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบกันทั้งทั้งคู่นะครับมันจะ
เออ อืม
กว่าจะไปถึงคำว่าแฟนเนี่ยอย่างอย่างที่ที่พี่เขาบอกเลยมันอาจจะต้องใช้ใช้เวลาสักนิดนึง
ใช้เวลา
อืม
เพราะว่ามันมีเรื่องหลายอย่างที่ต้องอ่าคิดให้รอบคอบเยอะๆนะครับ
อืม เรื่องเรื่องถอดเสื้อเขินไหมเรื่องถอดเสื้อ
เขินนิดหน่อยครับเขินนิดหน่อยเขินนิดหน่อย
อ่า
ก็ครับผม ย้อนกลับไปดูสัมภาษณ์ตัวเองไหมมีมีบ้างมีบ้างครับ
มีบ้าง
เพราะว่ากลัวว่าเอ๊ะเราพูดอะไรไม่รู้เรื่องหรือเปล่าอะไรครับ
อ่า
แต่เรื่องติดจรวดแม่เขาบอกว่าน่ารักดีนะแต่ว่าจะจะจริงๆแล้วมันก็ต้องใช้เวลาอยู่ดี
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อ่า
แต่แต่แต่เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับ
อ่า เขาบอกรอเวลาที่เหมาะสม
รอเวลาที่เหมาะสม
เหมาะสม
หรือมันมีอะไรไวกว่าจรวดไหมครับ
อะไรนะครับ ไม่รู้แล้วครับ
แล้วเราพูดถึงความสัมพันธ์จนถึงตอนเนี้ยค่ะเราแบบรู้สึกว่ามันคืบหน้าไปยังไงบ้างแล้วจากวันที่ตัดสินใจคุยกันคบกัน
ครับ เอ่อก็ยังเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับเพราะอย่างที่พี่เขาบอกเนาะคือ เราเริ่มจากการคุยเป็นเพื่อนร่วมงานมานะครับแล้วก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆมาเป็นปีกว่าอย่างเงี้ยครับจนปีกว่าเนี่ยก็คือเพิ่งเพิ่งจะอย่างที่อย่างที่ผมให้สัมภาษณ์เขาที่แล้วก็เพิ่งจะตกลงชอบพอกันทั้งสองคนนะครับผมแล้วก็มันก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึงคือคือผมคือผมเข้าใจแหละว่ามันเป็นยุคที่แบบอะไรก็เร็วไปหมดเนาะแต่ผมแค่รู้สึกว่า
อืม อืม
เอ่อความสัมพันธ์คนเราอ่ะมันมันมันไม่ว่าจะยุคไหนอะครับถ้าจะให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมันก็ต้องเป็น
อืม
มันก็ต้องใช้เวลา
อืม
นะครับ
แต่ว่าเราก็รอได้ใช่ไหมคะ
ผมอะรอได้
อ่า
อืม
แต่ผมไม่อยากให้พี่เขารอนาน
อ่า แล้วเราจะเร่งยังไงคะเราจะเร่งเราจะเร่งฝีพายยังไงคะ
อะไรนะครับ
จะเร่งฝีพายยังไงถ้าเกิดไม่อยากให้พี่เขารอนาน
โอ้มันตอบยากอะพี่
เออ
<laughs> มันมีปัจจัยในชีวิตหลายอย่างมากๆเลยที่เราต้องมันต้องให้ให้ให้ชัวร์จริงๆครับผม
เออ จ้ะเออ
แสดงว่าเรามี plan ในใจไว้แล้วหรือเปล่าคะแบบนี้
เออ
แผนในใจอย่างเช่น
plan ในใจแบบอยากจะ
แต่ขอ
เป๊ะเลยอยากจะขอเป็นแฟนเลยหรือเปล่า
โอ้เป๊ะเป๊ะอาจจะไม่ไม่มีเป๊ะหรอกครับพี่มันต้องยืดหยุ่นเนาะเรื่องพวกนี้
อืม เออ
แต่ว่าไม่นานเกินรอ
เอ่อ ไม่นานเกินรอเหรอเออก็ต้องแล้วแต่พี่เขาครับ
อย่างอย่างการเข้าไปคอมเมนต์แซวใต้ภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นหนึ่งในวิธีการของเรา
ครับ ก็ครับผมก็
ค่อยๆซึม
หยดหยดลงทุกๆวัน
อ่ะ
เออค่อยๆซึม
เออคนคนตอนเนี้ยทุกคนอ่ะเฝ้ารอว่าเวลาลงรูปกันแล้วเราสองคนจะเม้นอะไรกันอะไรอย่างเงี้
จะคอมเมนต์อะไรกัน
ครับ
ยเออ
ครับผมก็ก็เท่าเท่าที่เราคิดออกแล้วกันคือเราก็ไม่ได้อยากไป
เออ
คือบางทีผมก็กลัวนะครับกลัวกลัวในแง่ที่ว่า
จ้ะ
ไม่รู้ทำไปเยอะๆแล้วมันจะเป็นการกดดันอะไรหรือเปล่าเพราะฉะนั้นผมก็จะเอาเท่าที่เท่าที่โอเคแล้วกัน
เออ อ่า
แสดงว่าเราเราจะมี
โอเคค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงหมดแล้วเหรอ
ความเกรงใจ พี่แอฟอยู่
แน่นอนครับแน่นอนครับคือต่อให้ต่อให้วันหนึ่งจะคบกันเป็นแฟนแต่งงานกันไปแล้วสุดท้ายผมว่ามันก็ต้องยังมีความเกรงใจอะไรกันบางอย่างอยู่
แววแววแวว
เดี๋ยวอย่าง
แป๊บนึงแป๊บนึงค่ะ
คิดยังไงบ้าง <laughs> ก็เดี๋ยวจะไม่ค่อยถอดแล้วนะครับผม
เออถอดได้ค่ะถอดได้
พี่เขาบอกว่าถอดได้นะบอกว่า
อะไรนะครับ
แม่บอกถอดได้
แบบแล้วแต่น้องนนท์เลยอย่างงี้พี่แอฟบอก
อ๋อแล้วแต่ผมครับครับครับก็ก็แต่แต่แต่เบาเบาลงแต่จะเบาลง
อืม
เออ
โอ้ทุกคนทุกคนน่ารักมากครับแล้วก็
ขออีกเรื่อง คำถามเดียว
เหมือนเพื่อนๆของพี่แอฟเขาจะแซวพี่แอฟไปแล้วแหละ
นะคะ
เวลาเวลาเจอผมก็จะเพิ่งเจอเพิ่งเคยเจอกับผมเป็นครั้งแรกนะครับก็จะก็อาจจะยังไม่ได้สามารถพูดแบบโอ้โหอะไรได้ได้ทุกอย่างแต่ว่าเรารู้สึกว่าพี่ๆเขาเอ่อน่ารักมากๆครับ
ตอนเนี้ยคู่เราเวลาทำอะไรก็จะโดนจับตามองเป็นพิเศษเลยค่ะทำให้เราเกรงหรือทำให้เราแบบว่าต้องระวังอะไรมากเป็นพิเศษเลยไหมคะตอนนี้
ครับ เอ่อส่วนตัวผมไม่ได้ระวังอะไรเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าอย่างอย่างที่ผมบอกเราเราเรามีแต่ความบริสุทธิ์ใจให้ให้ทุกๆคนได้เห็นนะครับแล้วก็ไม่ไม่ได้คิดจะ ไม่ไม่ไม่ได้คิดจะสร้างสร้างสร้างกระแสเพื่ออะไรเพราะเพราะถ้าเกิดอยากจะสร้างกระแสจริงๆผมรอให้ละครออนจบก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันใช่ครับ
ก็คือทุกอย่างทำตามความรู้สึก
ครับ
มาจากใจล้วนๆเนาะ
ใจล้วนๆครับผม
โอเคค่ะ ขออนุญาตพาน้องเข้าข้างในก่อนนะคะ
เราเราได้เราได้เช็ค feedback
เดี๋ยวมีคอนเทนต์นิดนึง
ขออีกคำถามเดียวขออีกคำถามเดียวเตงเตงขอคำถามเดียว
ครับ
อ่ะขอคำถามสุดท้ายครับ
รู้สึกว่าตัวเองคลั่งรักขึ้นไหม
เอ่อ ครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอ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 คำถามเดียวเองนนนนจ๋าได้ได้ได้เช็ค
ครับ
feedback ไหมหลังจากที่ต่างคนต่างเปิดตัวกันนั่นแหละนะอ่ะได้เช็ค
ครับผม
feedback ไหมว่าแบบมีคนเชียร์คนไม่เห็นด้วยคนสนับสนุนคน support ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออจริงๆไม่ได้ตั้งใจเช็คครับแต่ก็มีให้เห็นมาเรื่อยๆอยู่แล้วครับแล้วก็แต่ที่ที่เราจะโฟกัสก็คือคนรอบข้างคนในชีวิตจริงๆเรามากกว่าครับผมอย่างเช่นเพื่อนพี่เขาหรือว่าคนเอ่อเพื่อนๆผมอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
แสดงว่า
เดี๋ยวขอพาน้องเข้าข้างในแป๊บนึงนะคะ
ต้องรีบอะไร
เดี๋ยวต้องอิน
มีคอนเทนต์ข้างในต่อ
อ๋อเหรออ๋อโอเค
ต้อง insert แล้วก็ถ่ายรูปก่อนเนาะ
อ่า insert insert โอเคขอบคุณคะ
อ่า insert เลยนะขอบคุณค่ะทุกคน่ค่ะ
เออ เมื่อกี้ยังไม่ถึงสิบนาที
ทำไมไม่เอามาคนแรกล่ะทั้งนั้นน่ะ
แม่ทำไมคอนเทนต์ไม่เสร็จสักทีตอนนี้
นี่นะคะทุกคน
โอเคครับ
พอดีว่าทางงานเขารีบนิดนึงนะคะก็เลยต้องแบบฟินยังไม่ไม่ต่อเนื่องก็เลยแบบว่าต้องหยุดความฟินไว้เท่านี้ก่อนเพราะว่าทางงานเขารีบนิดนึงก็น่ารักแต่ที่สัมภาษณ์เมื่อกี้คือน่ารักมาก
นนท์กล้องพี่หน่อยค่ะ นนท์กล้องนี้นะ
เมื่อวานอะไรอย่างนี้นะคะ
นนท์ลูก
วันนี้
นนท์กล้องนี้หน่อยจ้า
เออ วันนี้น้องนนท์หล่อมากดาราไทยดาราจีนสุดไปเลย
อานนท์ก็พี่หน่อยลูก
นี่แหละคนบอกหน้าตาฟ้าประทานมากจริงๆเธออยากให้มาดูตัวจริง
เออ
ลดเกิน
อานนท์มา
น้องนนท์วันนี้คือทะลุกล้องฉัน ทะลุกล้องฉันออกมาเลย
อ่านนท์กล้องพี่นะคะ
อานนท์
นนนนท์กล้องพี่นะนนท์
เดี๋ยวน้องนนท์จะค่อยหันมาเดี๋ยวน้องนนท์จะค่อยหันมามีมุมข้างเธอ
นนท์กล้องพี่ค่ะกล้องนี้นะลูก นนนนท์กล้อง
ดวงตาน่ารักมาก
นนท์กล้อง
หล่อมากทุกมุมทุกคนบอกหล่อมากทุกมุม
นนท์กล้องนี้จ้านนท์อีกนนท์อีกรอบหนึ่งนะ
ไม่เกินจริงอยากให้ทุกคนได้มาเจอตัวจริงตรงนี้
นนท์นนท์กล้องนี้นะ นนท์อีกนนท์นนท์อีกทีหนึ่งลูก น้องนนท์กล้องนี้หน่อยจ้าโอเค
ไป
อ่าแล้วนนท์
ไปเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญตรงกลางค่ะเชิญค่ะฉันต้องไลฟ์ต่อเรื่อง
ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
โอเคค่ะเชิญค่ะ